ความขัดแย้งของอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ vs เสรีนิยม คุณผู้ฟังเคยคิดไหมครับว่า หลังสงครามโลกครั้งที่สองโลกน่าจะสงบสุขขึ้นใช่ไหม แต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย หลังจากสงครามโลกจบไปแทนที่โลกจะสงบ มันกลับเย็นขึ้น เย็นแบบไหน ไม่ใช่แอร์เสียหรือเปิดเย็นเกินไปนะครับ แต่เป็นการเกิดของสิ่งที่เราเรียกว่า สงครามเย็น ที่ว่าทำไมถึงเรียกว่าเย็น ก็เพราะสงครามครั้งนี้ไม่ได้รบกันด้วยปืนหรือระเบิด แต่เป็นสงครามทางความคิดครับ ความคิดชนิดที่เรียกว่าแบ่งโลกออกเป็นสองฝั่งชัดเจนเลยทีเดียว แล้วสองฝั่งนี้คืออะไร ง่ายๆ ครับ ฝั่งแรกคือคอมมิวนิสต์ที่มีโซเวียตกับจีนเป็นหัวหอกหลัก เขามองว่าทุกคนควรเท่าเทียม ไม่มีคนรวยคนจน ทุกอย่างต้องแชร์ ใครได้ยินแล้วชอบไอเดียนี้บ้างครับ ใช่เลย หลายคนอาจจะบอกว่าก็ฟังดูดีนะ ไม่มีชนชั้น ทุกคนเสมอภาคกันหมด มีอะไรก็ต้องแชร์ต่อกัน ถ้าใครชอบไอเดียคอมมิวนิสต์ผมก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามคือฝั่งโลกเสรี